ส้มปลาส้ม
เฮ้ยอันนี้ใช้ GoPro ถ่ายนะครับ
ชื่อปลาส้ม
ส้มปลาส้ม
น่ารักอ่ะ
ถ่ายหน่อย
เฮ้ยชอบอ่ะชื่อปลาส้ม
ก็พรุ่งนี้ มื้ออื่นนะครับ
ครับว่ายังไง
จับแซม
อ๋อไปช่วยดู
มาจับตัวไปดู
ช่วยดูช่วยแยง
10วันที่มืดแล้วครับเดี๋ยวผมไปเส้นตอนตี 5กลับมาก็ น่าจะเช้าๆครับ
ครับ
ถ้าควานอตว่างคิดว่าจะไปกี่โมง
ไม่รู้แล้วแต่
แล้วควานออสต้องเส้นด้วยไหม
ไปไหนก็ได้ ไม่เป็นไรครับเจ้าของช้างอะไร
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ของช้าง
เส้นแล้วก็
เส้นบอกครับ
จับเลยถูก
เส้นแถวหลักแถวอะไรด้วยเส้นบอกกล่าวเจ้าที่เจ้า บอกกล่าว
เตรียมไว้ยังเซตหนึ่ง
เตรียมไว้แล้ว
เซตที่บอกที่ซุ้มอ่ะ
นั่นแหละ 3 ที่
อ๋อ
อยู่ที่บ้าน2
อืม
อยู่ที่หลัก1หัวหมู3
อืม
แล้วก็ ควันเติมกันไหมครับ แต่ประธานไปบอกเพิ่นเจ้ากับบอกเพิ่นเล่นกันเลย ก็
โทรบอกเขา
2คนพอดี
จับเป็นทางการ
ทางการแล้วเนาะ เอาแบบตี
ตอนนี้เอาจริงแล้ว
อนุมัติ
เอาแบบยกล้อตีละกาได้เลยนะ
อนุมัติแล้วนี่ อนุมัติเลยใช่ไหมนี่
อนุมัติแล้วครับ
ตาตุยอนุมัติเลย
อนุมัติแล้วเพิ่น
เขาว่าอะไรเลยนี่เศร้าเขาได้แล้ว
คนนู้นนะ
แม่นตึงเลยเขา
ไป ตรงมาอีกแล้ว
ไอ้ได้เลย ไม่เขาเลย หันใส่เลย เขาโซเดเลย เรียบร้อยเลย
ประมาณกี่วันครับเนี่ยคิดว่า
ฮะ
ประมาณกี่วัน
ตัวไหน
อยู่กับที่นี่กี่วัน
แซม
ตัวไหนแซมนะ
3มือเดียว
2-3 วันมันก็ได้แล้ว
ออกเลยเหรอเดินออกเลยเหรอคุณ
ไม่ก็เดินในหลักก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วแต่เขาพาไปก็ไปเขาแหละ
เออเอา
ช้างเป็นงานแล้วอะไรเราก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนิดๆมันก็ได้แล้ว บวกกับ ใจนิดๆหน่อย
ใจอยู่ใจ เกินร้อยจะเกินร้อย
ๆใจกับหลักการ ใจต้องนิ่ง <coughs> ช้างใหญ่ใจต้องนิ่ง เราเล็กเหมือนช้างเด็กไม่ได้ เพราะช้างตัวเขาโต
มันต้องแบบ มันต้องแบบ
ครับใจต้องเด็ดอะช้างตัวใหญ่
ใจเด็ดอ่ะ ต้อง
ต้องเด็ดเดียวเข้มแข็ง
สวัสดีครับ
ใน YouTube
YouTube
เหมือนช้างเล็กไม่ได้นะช้างใหญ่
เอาค่ะขนุนปีนี้ได้ออกงานไหมขนุน
ใจเขาเยอะ ออกนิดหน่อย
บุญส่งก็ออกงานเยอะนะบุญส่งนะ
วันนั้นไปขอนแก่นก็เจอ
บุญส่งยอดเลย
ไปเรื่อยเลยประสงค์ก็มีงานให้เขาไป
แต่ผมต้องเตรียมยังบ่ ผมต้องเตรียมยังบ่
เตรียมใจ
อ๋อเตรียมใจได้ครับ
กับร่างกาย
เชือกเชือกอะไรเงี้ย
โอ้
เตรียมเชือกไง
เตรียมใจกับร่างกาย
หมู่บ้าน ภาพมาสางไปเล่นใน ทงกุล่าไหม ว่าสิบ่คืนนะนั่นไหมอ่านไหม อ่ะ
รถเล่นนะรถเล่น
รถแล่นหน่อยไหม ว่าสิบ่คืนสิจับสร้างว่าสิบ่คืน
โชฟา
สกูตเตอร์
ปวดแขนเลยนี่จับแซมเลยเนาะวะ
ไม่ใช่จะวัดใจว่า จะกล้าขึ้นไหมถ้ากล้าขึ้นก็กล้าจับแซมได้
โอ้มันเหนื่อยมันเหนื่อย
พยายามตั้งนานกว่าจะยอมขึ้น
ขึ้นไปเจ็บแขนเลยเดี๋ยวเจ็บคออีก
เหมือนกันเหมือนกัน
พอขึ้นไปแล้วอยู่เงี้ย
กัน ไม่เป็นไรหรอก
ตอน คิดว่าประมาณไหนคร่าวๆคร่าวๆคิด
อะไร
แบบ
ว่าไหมคิดว่าไหมตาม step ไหมตาม
คิดว่าเราจะ
step มันไหม
สเต็ปประมาณไหน
ไม่นานหรอกช้างเป็นงานเป็นการแล้ว
อืม เดือนหนึ่ง
อยู่ที่ใจเราไม่ถึงเดือนหรอกเก็บถึงเดือนที่ไหน
ไม่สิหอดเดือน
แต่ช้างมารู้งานรู้มันอยู่ที่เราคน
สาม
มันอยู่ที่คนขี่ข้างบน
เลี้ยง อยู่ที่เราบังคับ
เออ มันไม่ได้อยู่น้ำทาง
ช้างมันเป็นงานหมดเลยเลย
อืม
มันอยู่กับคอนมันอยู่กับคอน
นี่อยู่ที่เรา ที่ขึ้นบังคับจะกล้าเขาไหมแค่นั้นแหละ
เออ
เวลาเขาขัดเวลาเขาอะไรเราจะกล้าอันนี้ไหมเขาก็ลองเชิงเหมือนกัน
กล้านะ อืม
ไม่ใช่ถ้าเรากล้าเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ลองเชิงบ้าง
อืม ครับ
ก็ลองเชิงกันเลย
คุณต้อง อย่ามือสั่นนะ
ใจเดียว
นี่นะ
<laughs> อย่ามือสั่นนะ
สั้นดอก
วางวางวาง
มันธรรมดาเลยช้างเขาวัยรุ่น ไม่เหมือนช้างเล็ก
จูแน่เลยจูแน่เลย
โคกเลยครับโคกจับได้ปะ
มันต้องมีฮะ
โคกจับได้ปะ
ได้โอเคเลย
ปกติ
แมน
น้องพา YouTube มาลูก
เขาไม่ได้หันตามตลอดเลยเลย
ขนุนเลย
เมื่อเช้า หันไปใส่หันนำเลยพุ่งล่มเลยพุ่งแบบบุบบับ
กำลังเป็น
เป็นที่นี่
เอาตรงมันกับผูกนี่บ่
ไปนี่คือเศร้าไปใส่อะไรแล้ว ถ้าแก้ไปไหนคือเล่นเลยโหแล้วแม่นตะขึ้นนี่มันพาตั้มเลยอะหมอนี่นิสัยเขา
เรียบร้อย เดี๋ยวได้
พาอันนี้เลย
มีคลิปอะไรนะ
ระทึก
คลิปแอบต้นไม้อีก
พาไปใส่บ่ได้ดอกมันเล่นเลยโหเลย
อุ้ยอันนี้มาใหม่อีกแล้ว
มันเล่น
ตัวเล็ก
ไว้นี่ไหนปีดีดี
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ YouTube
ไหนสีอะไร
สีขาว
เนี่ยขาว
อ๋อขาว
มันเต็มหมดแล้ว
ง่ายไหม
ทำไมคนนั้นเขาใจดีจังเลยอ่ะน้องหมาตัวนั้นอ่ะให้ยืนจับหู
โอ้ ยไม่รู้ทำอะไรหรอกนั่นนะ
เล่นกัน ปีที่แล้วตกเข้าภาษาได้2 เดือนปีที่แล้ว
2เดือน
แล้วเขาจับหูอะไรขนาดนั้น
เออ
ออกภาษา
มันบ่นิ่งหรือไงมันยังตกบ่นิ่ง
2 เดือน
น้องเขากำลังซื้อมาเท่าไหร่2
มันก็นิ่ง
ปีบ่3 ปีบ่
2 ปีเลยพฤษภาเนี่ย
ยังก็ พฤษภานี่ก็สอง
2 ปีเนาะ
เข้า 2 ปี
อืม
เลี้ยงเป็นช้างเลยอ่ะดูดิ <laughs> จับหู
ตรงนี้
เฮ้ยต้องไปถอดเสื้อด้วย
เล่นแรง
โอ้โอ้
วางอย่าว่าวางครั้งอ่ะ อย่าว่าครั้งวางอุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บ ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยก็ได้แล้วอย่าเป็นไรหรอก
อืม
เล่นล็อกเล็กวันเช้าเด็กไม่ได้เลย
จัดเลย
จะ
เต็มที่
เราต้องนิ่งเหมือนกันในช้างใหญ่เราต้องเปลี่ยนแบบช้างเล็กเล่นช้างเล็กต่างหากช้างใหญ่มันต่างหาก ไปเล่นช้างเล็กมาเข้าเล่นกับช้างใหญ่มันไม่ได้เลย
เสือต้องฮึบ
เล่นกับช้างใหญ่ไม่ได้
ต้องฮึบ
คลิปคืออะไร
ฮึบใจอ่ะ
ใจต้องใหญ่กว่าตับ
เออได้อยู่ขี่ได้อยู่ แต่ว่าย่านแบบว่าเราก็กลัวไงเห็นเคยเห็นกับตานะก็เลย
มันมี
อันนี้สิ อันนี้ชั่วโมงบินเขาเยอะไงเขาโดนอันนี้เยอะโดนไล่เยอะ
ประสบการณ์เลย
สู้เอาอะนะ อันนี้ชั่วโมงบินเพิ่งเจอช้างงาใหญ่นะครับ
ธรรมดาเลย
แล้วคิดว่าเคยหาควานมาสองคนมาหอดมือกับพ่อมาเลย หอดมือปุ๊บบ่ไปแล้วครับ
บอก
มาอีกทีนึง บ่ไปแล้วครับ มีแต่เมียบ่ให้มาเลย
แซมนะเออ
เมียบ่ให้มา เขา จะได้ดอกเขาก็ย่านเนาะ
เซมเขาจะเป็นแค่ช่วงตกมันแค่นั้นแหละช่วงก่อนตกมัน
ปีที่แล้วเฮ็ดอันกันนี่แหล้วตุลานะครับ
นั่นแหละช่วงตกมันก็เป็นแค่นั้นแหละเป็น
เฮ็ดปุ๊บกะ เดือนหนึ่งตรงมันเลย
ปีละครั้ง นิสัยเขาช้างรุ่นนี้นี่เหมือนกันเลยช้างรุ่นนี้จะเป็นช่วงก่อนจังหวะตกมันนี่แหละ
ตีกันแล้ว
อืม
ก่อนจังหวะนั้นแหละ
อืม
เราเรียนรู้กันไปจับจุดได้ก็ไม่มีปัญหาหรอกไม่เป็นไร
อันนี้ฝึกเช้าเย็นไหมคะหรือว่ายังไงทั้งวันหรือว่า
โอ้
นิดหน่อย
โปรแกรมคือเป็นยังไง
ไม่ทั้งวัน
ถ้าจับนิดหน่อย
โปรแกรมประมาณไหน
แป๊บเดียวไม่เยอะ
แป๊บเดียว
เช้า
ใช่เช้าแป๊บเดียว
แล้วก็
อืม
เข้าโรงเรียนครับ
ปล่อย แล้วก็มื้ออื่นมื้ออีกสิบ่
สามมือ
สามมื้อ
อืม
แล้วก็ปล่อยยางในคอก
แม่น
แล้วก็ออกเลย เออพวกนี้แหละทำทั่วไปครับฝึกทั่วไปครับ
ฝึกทั่วไปฝึกเรียนรู้ฝึกเข้ากัน
ฝึกทั่วไปครับ ไม่พอดีแม่ FC อยากรู้ครับผมก็เลยมาบอก
ฝึกเข้า มันก็เป็นโรงเรียน
แม่ FC ไปบอกควานออสยังผมบอกเอาให้คุณตาให้แน่ก่อนว่าสันเดี๋ยวเลื่อนอีก อันนี้ก็เลย โทรไปหาคุณตาตอนเช้าว่าแน่นอนเลยโทรมาหาเขาครับ ว่าวันที่
เป็นคืออนุมัติ
ก็บอกเพื่อนว่าบ่ได้ไปไสขี่อยู่บ้านขี่มันบ่มีไม้เลยนะ
แม่นแล้วเวลาจำเป็นเนาะเวลาจำเป็น
แต่บอกว่า FC FC FC
ไม่เวลาแซมป่วยแซมอะไรอ่ะมันจำเป็น
FC ขี่ FC มันยาก
เออใช่
จริงๆนะ เวลาเขาป่วยอ่ะอืม
มันไม่มีหาคน เวลาจำเป็นจริงนั่นแหละ มันยากตรงนั้นแหละ พอจับเข้าอะไรทุกวันมันก็คุ้นเองแหละทีนี้เราก็ไม่กลัวแล้วเข้าได้จับอะไรได้ไม่มี
อืม
เล็กๆนิดหน่อยแค่นั้นเลย แต่ยังกล้าๆกลัวๆมันเคยจับนานใช่ไหมปล่อยไว้นาน
อืม
ใจเราก็ไม่กล้าเหมือนกันทุกตัวเลยถ้าปล่อยไว้นาน
ครับ
ไอ้พวกนี้เหมือนกันขนุนถ้าไม่ได้ขี่สักอาทิตย์หนึ่งไปขี่อีกครั้งหนึ่งใจกลัวเหมือนกัน
อืม
เราไม่ได้ขี่ทุกวัน อาทิตย์หนึ่งมันก็เปลี่ยนไปแล้วช้าง
อืม
ใจเราก็กลัวว่าจะเป็นยังไง ขี่แต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน ช้างเดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนไม่เหมือนกันแล้ว ต้องจับจุด จับ style ของตัวเอง
อืม
จุดช้างให้ได้ลักษณะ ตอนไหนตอนไหน
อืม
โอ้
โอเค เสือโอเค
ไม่มีอะไรมากมายหรอกใจต้องนิ่งใจต้องใหญ่
นะ
มันร้อนมากเลยเนี่ย
โอ้โทรศัพท์ไม่ได้เลยร้อน
ร้อนมากอันเนี้ยร้อนมากเลย
ได้
ทำไมมันร้อนขนาดนี้
GoPro ร้อน มันก็ร้อนงี้แหละเป็นปกติ
เหรอ
พรุ่งนี้เจอครับพรุ่งนี้เจอครับผม สวัสดีครับเจอกันครับ